ตัวกันพอสมควรทีเดียว เพราะว่ามีการเปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้านะครับ แล้วก็มีผู้ที่ลงทะเบียนทั่วประเทศเนี่ยสูงถึง 2,400,000 คนนะครับ แล้วก็มีการลงทะเบียนออกเสียงเรื่องของประชามติล่วงหน้า ออกเสียงนะครับนอกเขตออกเสียงเนี่ยสูงถึง 1,500,000 คน แล้วก็มาดูเรื่องของความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เองก็ได้มีการประกาศนะครับว่าจะมีการประกาศชื่อผู้ที่ตรวจสอบคุณสมบัติ แล้วก็ผ่านคุณสมบัติสำหรับการสมัครสสในวันพรุ่งนี้ โดยที่ทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้มีการตรวจสอบคุณสมบัติครับผู้ลงสมัครรับเลือกตั้ง แล้วก็จะมีการประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสมัครสสในวันที่ 7 มกราคมนี้นะครับ ซึ่งก็นับตั้งแต่การปิดรับสมัครผู้ที่ประสงค์ลงสมัครรับเลือกตั้งสสทั้งแบบแบ่งเขตและบัญชีรายชื่อภายใน 7 วัน ผู้อำนวยการกกต.เขตก็มีการตรวจสอบคุณสมบัติ และประกาศว่ามีสิทธิสมัครรวมถึงมีคุณสมบัติ หรือว่าลักษณะต้องห้ามการสมัครพร้อมกันทั่วประเทศในวันที่ 7 มกราคม ถ้าหากว่าผู้สมัครตรวจสอบแล้วไม่มีรายชื่อเป็นผู้สมัครให้ไปยื่นต่อศาลฎีกาเพื่อขอประกาศเพิ่มชื่อ พร้อมหลักฐานโต้แย้ง เช่นกรณีในจังหวัดเชียงใหม่ศาลจังหวัดเชียงใหม่ก็จะรับเรื่องแทน ส่วนที่มีชื่อประกาศเป็นผู้สมัครถ้าหากว่าผู้ใดนะครับเห็นว่าน่าจะเป็นคนขาดคุณสมบัติ หรือว่ามีลักษณะต้องห้าม ก็ให้เตรียมหลักฐานโต้แย้ง ยื่นคำร้องที่สำนักงานกกต.ประจำจังหวัดแต่ละจังหวัดได้ครับ
ซึ่งทั้งสองกรณีนี้นะคะ ให้ดำเนินการภายใน 7 วันนับตั้งแต่วันประกาศ วันสุดท้ายที่ยื่นเรื่องได้นั่นก็คือวันที่ 14 มกราคม 2569 สามารถติดตามการประกาศรายชื่อได้ทาง Facebook สำนักงานกกต.ประจำจังหวัดแต่ละจังหวัด หรือศูนย์ประสานงานเขตที่สมัครทุกเขตค่ะ